สวัสดีค่ะเพื่อนๆค่ะบ้านนอกบ้านนา ชาแนล ค่ะ เพื่อนค่ะมาค่ะวันนี้แดดดีเรามาทะเลกันนะคะมาหาเก็บคะน้าทะเลกันค่ะนี่ค่ะเพื่อนๆค่ะนามาถึงก็เห็นเลยค่ะสวยมากมากเลยค่ะต้นอย่างอวบอย่างอ้วนเลยค่ะดู เห็นปะคะ งามจังเลยค่ะเอากอเดียวนี่ก็น่าจะพอแล้วมั้งนี่ค่ะเพื่อนๆค่ะ อย่างงามเลยอะ ดูค่ะ โหอันนี้สีม่วงนี่นี่ขนาดสีม่วงนะคะ ดูค่ะ โหดูดูนิ้วนากับเขา <laughs> พามาเก็บคะน้านะคะเพื่อนๆค่ะลมแรงหน่อยเด้อค่ะแต่ว่าแดดดีมากเลยนู่นค่ะ มาค่ะหาที่ตั้งกล้องก่อน <laughs> นี่โอ้ยงามค่ะ มันกอเท่าตะกร้านาเลยอ่ะดูสิคะเพื่อนๆค่ะดู <laughs> ใหญ่มากเลยอ่ะกำลังกินเลยนะคะกำลังอ่อนเลยค่ะนี่ค่ะ มาค่ะหาที่ตั้งกล้องกัน มาค่ะเพื่อนๆค่ะแดดเอ้ยลมแรงหน่อยเด้อจ้าเพื่อนๆวันนี้ โหไม่ใส่ถุงมือแล้วค่ะ งามดีจังเลย เดี๋ยวค่อยใส่ค่ะ <laughs> เดี๋ยวนานดังนั่งบังลมก่อนนะคะ งามสุดยอดเลยกอเดียวนี่ก็น่าจะพอแล้วนี่ค่ะเพื่อนๆค่ะ เฮ้ยผัดน้ำมันหอยแกง งามมากเลยค่ะเพื่อนๆดู อืมสีม่วงนี่เอาไว้เนาะค่ะ โทษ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  งามแท้งามว่าเพื่อนค่ะ ดังก๊อกเลยค่ะมัน นี่ค่ะ เดี๋ยวนะให้เพื่อนๆดูก่อน นี่นะคะกิ่งนึง ดูกิ่งเขาแตกออกมาค่ะเต็มไปเบิดเลยอะค่ะ เพื่อนๆ สีม่วงนี่นะไม่เอาโอ้ยอันนี้โดนมีดค่ะเอา อันนี้ก็เอาเนาะค่ะเดี๋ยวมันแตกมาใหม่มันจะได้งาม งามจริงๆเลยค่ะเพื่อนๆค่ะไม่รู้จะบอกไงว่างามไง ดูค่ะ เพื่อนๆสุดยอดคะน้าทะเล โอ้ยเดี๋ยวใส่ตะกร้าเลย คะน้าก็จะเหลือไว้ให้เขามั่งเด้อจ้าเพื่อนๆค่ะ โอ้ยบังลมป่านนี้ค่ะเพื่อนๆค่ะ นี่ค่ะ เหลือตามกิ่งมันไว้เนาะ งามจังเลย ค่ะสองสามกิ่งเดี๋ยวนะเอาไว้นะอันนี้ ขาวจั๊วะเลยอะ ดูค่ะเพื่อน โอ้ยบังลมก่อนนี้ค่ะ ลมก็แรงแรงวันนี้ นี่ค่ะเพื่อนๆที่เหลือเอาไว้นะคะ นี่ ปาด ปาดปาดปาดค่ะเพื่อนๆค่ะเดี๋ยวขอโชว์หน่อยนะ งามมากเลย นี่ค่ะ นี่ค่ะเพื่อนๆค่ะ ดู ดูต้นเขาค่ะ <laughs> อย่างงามค่ะเพื่อนๆดู ไปค่ะ โอ้ยกอเดียวก็เต็มตะกร้าแล้วนี่ค่ะเพื่อนๆค่ะดู นี่ค่ะโอ๊ย กล่องก็ได้เนาะ <laughs> ไปค่ะซออีกสักกอก็น่าจะพอแล้วมั้งนี่ค่ะแต่ถ้าเจอหน่อในดินนะก็จะขุดนะคะเพื่อนๆค่ะนี่ งามงามไปค่ะนี่ค่ะเพื่อนๆกอนี้อย่างงามเลย น่าจะแจกจะจะจางเอาด้วยนะคะนี่ค่ะนู่นค่ะสีเขียว แต่ตรงโน้นเมื่อกี้ที่นาบอกนะคะนาจะไม่เอาตรงโน้นนี่ค่ะ สามต้นนี้เดี๋ยวจะเอานะคะแต่ไม่รู้ว่าจะเอาเยอะเท่าไหร่เดี๋ยวดูก่อนนะคะ งามงามค่ะเพื่อนๆเจ้าจางเอานะคะไม่เอาเยอะหรอกค่ะ เพราะว่า เอาไว้ให้เขา นี่มั่งเนาะค่ะ นี่ค่ะ มันเยอะ นะก็เอาไปแค่พอกินเนาะ นี่ค่ะ สองต้นพอ นี่ค่ะ ที่เหลือก็ไว้นะคะนี่ โอ้ยนี่ค่ะเพื่อนๆ งามแท้งามว่า <laughs> นามันมีหลายต้นนะคะแต่นาเอาต้นเดียวต้นนี้ค่ะ เนาะ มันเยอะเดี๋ยวมันจะเต็มตะกร้าก่อน <laughs> ถามยังไงนี่คะ โอ้ค่ะ ปวดเลย เนี่ยค่ะดูค่ะนี่แค่สามกอนะคะ ก็เอาอย่างละกอละต้นสองต้นแค่นั้นเองนะคะ เนี่ยเบี้ยผักโหมเอ้ยไม่ใช่ค่ะผักบุ้งทะเลนะคะนี่ค่ะ ไปค่ะ มาดูกออื่นโอ้เดี๋ยวไปหาความงามให้เพื่อนๆดูกัน นะนู่นค่ะกอที่นาบอกว่านาจะไม่เอานู่นค่ะ เรียบหาดนี่ค่ะเพื่อนๆกอนี้เพื่อนๆจำได้ไหมคะที่นาบอกว่านาจะเอาหินมาบังเขาไว้อะดูค่ะตอนนี้เนี่ยหินก้อนใหญ่ที่นาเอามาบังไว้ว่ามันเป็นทางเดินนะคะ เมื่อ เดือนที่แล้วอะค่ะ เมื่อสองสามอาทิตย์ที่แล้วดูค่ะเพื่อนๆค่ะก็ยังยักษ์อย่างใหญ่เลยตอนนี้นะคะ แต่ก็มีคนเอ่อ ติเหมือนบ้างเหมือนกันนะคะนี่ค่ะจะซูมให้ดู <laughs> แต่เขาก็รอดนะคะถ้าแบบนี้นะคะเพราะว่านาเอาหินก้อนใหญ่มาบังเขาไว้นี่ค่ะ นี่ งามค่ะแต่นาไม่เก็บมันนะคะเพราะว่าเอาไว้เนาะ สวย นี่ค่ะเพื่อนๆค่ะ นาเดินมานาเห็น มันเอ่อ มันคุมอยู่อย่างนี้ค่ะ <laughs> เคิงๆอยู่ นาก็เห็นอยู่นะคะนี่ค่ะ โอ้โห แต่นาจะขุดนะคะ มันจะได้สักเท่าไหร่คะนี่ค่ะ กี่หน่อเนาะ สวยจังเลยค่ะเพื่อนๆค่ะ เหมือนเราใส่หน่อไม้อบไว้ในตู้เลยเนี่ยโอ้ย หน่อไม้อบปิ๊บเลยค่ะนี่ค่ะ นี่เอาขาวๆแบบนี้เลยเด้อจ้าเพื่อนๆค่ะ งาม นี่ค่ะ โอ้ย สาหร่าย เหลือไว้หน่อหนึ่งนะคะนี่ค่ะ สองหน่อ นี่ค่ะมาแล้ว งามจังเลยค่ะเพื่อนๆค่ะ อย่างเงี้ยอร่อยค่ะเพื่อน เมื่อกี้ได้ผักโหมมันหน่อยนึงผักโหมทะเลนะคะนู่นค่ะเครื่องๆอยู่ตรงนั้นน่าจะใช่เดี๋ยวไปดูก่อนนะคะถ้ามันขาวก็จะเอานะคะนั่นค่ะ นี่ค่ะเพื่อนๆ เปิดโอ้โห นี่ นี่ค่ะ มาแล้ว ใส่ถุงมือนะคะ <laughs> เมื่อกี้กอแรกไม่ได้ใส่ นี่เห็นไหมคะ มันใต้อยู่ใต้นี่จริงๆนะคะเนี่ยไม่ใช่อยู่ใต้สาหร่ายที่มันแห้งนะคะเพื่อนคะ งามบ่นี่ค่ะ ตัดตัดตัด โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ตั้งกล้องตรงไหนนี่คะเพื่อนๆคะ นี่อย่างงามเลยค่ะ ปาดมีดอกด้วย งามค่ะเพื่อนๆดู เห็นไหมคะ ตัดยังไงเนี่ยคะ หาที่ตั้งกล้องไม่ได้ค่ะเพื่อนๆตัดอย่างเงี้ย โอ้โห เพื่อนดู นี่ค่ะ นี่ค่ะ โอ้โหหลายหน่อค่ะเพื่อนๆ นี่ค่ะ อันนี้มันหักก็เอาค่ะ ปาดงาม เพื่อน เห็นไหมคะ <laughs> ไปค่ะหาอีกสักกองามจากนี้ เจอแบบนี้สักสองสามกอนะคะพอเลยเนี่ยค่ะได้มาสองกอแล้วค่ะไปค่ะ โอ้ยเพื่อนๆค่ะ ดูนี่ค่ะ เพื่อนค่ะนี่ โอ้ ไปค่ะหาที่ตั้งกล้องก่อน มาค่ะตัดค่ะเพื่อนๆค่ะนี่ค่ะเมื่อกี้นะคุยมันมันหักไปอันนี้ โอ้ยลมก็แรงขอโทษขออภัยด้วยจ้าเพื่อนๆค่ะ อู้หักแล้วนี่ มันกรอบอะค่ะเพื่อนค่ะนี่ โอ้ นี่ค่ะโอ้ นี่ค่ะ อืม เอา นี่ค่ะ โห งามบ่ค่ะ เพื่อนคะดู เดี๋ยวย้ายกล้องแป๊บ บังลมด้วยค่ะ นี่ นี่ค่ะ โอ้ย งามขนาดนี้ค่ะ นี่ค่ะ วาดขาวจุละเลย นี่ค่ะเพื่อนๆค่ะ อย่างงาม นี่ โห นาวตะกร้าตั้งไว้ตรงนู้นค่ะเพื่อนๆค่ะนี่ค่ะ ได้กี่หน่อเข้าไปหนึ่งสอง สามสี่ห้าหกเจ็ดหน่อค่ะ งามมากเลยไปค่ะไปดูกออื่นอีกสักกอสองกอเนาะค่ะ นี่ค่ะเพื่อนๆมาเห็นเอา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  ลูกหินต่ำนี่ค่ะมันเคืองเคืองอยู่เนี่ยเดี๋ยวนาจะลองดูนะคะมันโผล่มาไม่ดู โอ้มีจริงๆด้วยค่ะเพื่อนๆนี่ โอ้ นี่กี่หน่อค่ะนี่ โอ้ยหน่อเดียวโคโลค่ะเพื่อนๆดู มันยังไม่ออกอะค่ะนี่ นี่ค่ะเห็นไหมคะ นี่ เปิดสลายไว้ให้เขาเนาะเผื่อมันออก นี่ค่ะ เฮ้ย เห็นบ่นี่ค่ะ น่าจะหักแล้วนะ อืมนี่ค่ะ ดูคนนี้ อืม ซ่อนสาลายอยู่ค่ะขาวจั่วเลยดูตรงนู้นนะคะเคืองเคืองอยู่นั่นน่าจะใช่นะคะ ไป งามบ่นี่ค่ะอ๋อปิดไว้เนาะค่ะ นั่นค่ะเดี๋ยวไปดู เนี่ย ตอนเนี้ยใช่เปล่าคะ ใช่นั่นแหละค่ะแต่ว่ามันจะขาวเปล่าแค่นั้นค่ะ เดี๋ยวนาขออนุญาตขุดก่อนนะคะ โอ้ยไม่ไข่ขาวค่ะเพื่อนๆค่ะ นี่ เนี่ยค่ะโดนเอ่อเขาเรียกอะไรคะ เนี่ยค่ะมันเป็นหน่อน้อยอะค่ะเพื่อนๆเอาไหมนี่ค่ะ หน่อน้อยอะค่ะเพื่อนไม่เอาเนาะเปิดไว้ให้เขาอย่างนี้แหละนี่ ดูค่ะ ไปหา นี่ค่ะเพื่อนๆลองเปิดนะคะ มันสวยไหม ถ้าไม่สวยก็ไม่เอานะคะ ถ้าไม่สวยแล้วเราจะเก็บยอดมันนะคะเราได้แค่สองสามกอแค่นั้นนะคะ นี่ โอ้ยทำไงเอานี่ค่ะ โอ้บ่ค่อยงามค่ะเพื่อนๆมันงามอยู่นั่นแหละค่ะแต่ว่ามันบ่ใหญ่ค่ะนี่ อืม อืมอันเดียวพอ นั่นโอ้โหน่าเปิดหินให้เขาเนาะค่ะ สงสารเขา นี่ค่ะเพื่อนๆดู เห็นไหมคะ เปิดหินไว้ให้เขาอย่างนั้นนะคะ มันก็ขาวอยู่นะคะแต่ว่านางไม่เอาเพราะว่า มันเล็กค่ะ นี่เอาอันเดียวนี่เลยพอได้หลายแล้วค่ะพอแล้วไปค่ะไปดูถ้ามันเคืองๆถ้าเจอก็เก็บนะคะถ้าไม่เจอเดี๋ยวน่าจะเดินเก็บยอดที่ว่ายอดก้านเขียวกลับนะคะ ไปค่ะมันยังอีกไกลค่ะแต่ว่านาพอแล้วแหละ อีกสักนิดก็น่าจะพอแล้วเนาะค่ะ ไปค่ะนี่ค่ะเพื่อนๆเดินมาเออเปิดไลฟ์เปิดแล้วนะคะแต่ไม่เจอค่ะ <laughs> ลองมาเปิดอันนี้นะคะถ้ามันขาวก็จะเอานะคะถ้าไม่ขาวก็จะปล่อยนะคะเพื่อนๆค่ะ นี่ เอาบ่ค่ะนี่โอ้เอาเอาค่ะโอ้อย่างงามเลย โอ้โหเพื่อนๆอย่างนี้นะพอเลยค่ะพอเมื่อกี้มาสองกอแล้ว นี่เพื่อน งามมากเลย เพื่อนขา เปิดสาหร่ายออกมาค่ะ งามพึด เดี๋ยวนะคะหาที่ตั้งกล้องก่อน วางตรงนี้เนาะ เห็นบ่นี่ค่ะ หามีดก่อน พอแล้วนะคะเดี๋ยวเดินเอาก้อนนี้อีกก้อนนึงก็เดี๋ยวเก็บเอ่อยอด ยอดอ่อนมันกลับนะคะ โอ้ยแต่เดี๋ยวแต่ก่อนกลับเดี๋ยวน่าจะส่องให้เพื่อนๆดู เพื่อนๆขาไม่ได้มาแค่ โอ้ยกี่วันไหนคะนางไม่ได้มาสามวันมั้งคะสี่วันนะคะประมาณนี้แหละค่ะ โอ้ยมันท่วมขาท่วมขานานแล้วนะคะ ฝนมันไม่ตกเนาะค่ะมันก็เลยรีบแตกรีบนี่อย่างงามเลยค่ะเพื่อนๆขาดู ก้อนเนี้ยมันยัง มันยังอยู่ใต้นี่อยู่นะคะเนี่ยดูอันนี้มันเป็นสีม่วงแล้วนะคะเนี่ย อืม อืม งามสุดยอดเลยค่ะเพื่อนๆดู ตัดตัดตัดเนาะเพื่อนๆบอกอย่าลีลาว่าสัน <laughs> นี่โอ้โห ขาวจ้วเพื่อนๆ ตรงนี้ก็เอา นี่ค่ะ มันขาวๆทั้งนั้นเลยนะคะเพื่อนๆค่ะแต่ตรงนี้ไม่เอาบ่งาม ไม่ใช่บ่งามหรอกค่ะมันน้อย คะน้าทะเลปีนี้อย่างสุดยอดค่ะเพื่อนๆงาม นี่ ขาว <laughs> เห็นปะคะ <laughs> ขออ้วนหน่อย <laughs> นี่ค่ะพอแล้วนะคะ อันนี้มันก็ไม่ใช่หน่อในดินนะคะแต่ว่ามันอยู่ใต้สาหร่ายเพื่อนๆก็เห็นนะคะนาถ่ายให้ดูเมื่อกี้นะคะนี่ งามๆค่ะเพื่อนๆ <coughs> พอแล้วนะคะเดี๋ยวจะเก็บ มันจะล้นตะกร้าแล้วนี่ ได้เอ่อ <coughs> ส้มปล่อยนะคะผักติ้วฝรั่งมาหน่อยนึงแล้วก็นี่ คะน้าทะเลหน่อมันสามกอนะคะ แล้วเดี๋ยวนาจะเก็บยอดมันกลับแล้วนะคะเพื่อนๆค่ะไปค่ะ ดูไปชมค่ะอันนี้ก็ถมๆไว้เดี๋ยวไม่ต้องเอาสาหร่ายปิดมันนะคะ เนี่ยค่ะมันแค่นี้นะคะมันก็ล้นตะกร้าแล้วเนี่ยค่ะดูหน่อมันอยู่ข้างล่างนะคะนี่เดี๋ยวนาเก็บมาโอ้ยสะออนค่ะเพื่อนๆค่ะ นั่นนะคะเดี๋ยวไปส่งให้ใกล้ๆดูค่ะไป นี่ เดี๋ยวมาวันหน้านาจะมาเก็บเอาแต่แบบนี้นะคะนี่ นะคะดอกเขา ก้านเขาสะออนคักคักคักค่ะเพื่อนๆค่ะนู่น นู่นนะคะ นู่น ที่เป็นเขียวๆนั่นใช่ทั้งนั้นเลยนะคะเพื่อนๆค่ะ งามค่ะ โอ้ยนู่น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 เดี๋ยวไปส่องต้นนี้ให้ดูงามจังเลยค่ะ นี่ นี่ค่ะ เห็นปะคะ กอเดียวนี่พอเลยค่ะตะกร้านึงนะคะ นู่นค่ะ ยังไม่สุดหาดนะคะน้ำมาแค่ครึ่งทางเอง แต่ว่ามาพอละ จะถ่ายให้เพื่อนดูเดี๋ยวมาวันหน้าค่อยมาเดินจากนี่ไปนะคะ เลาะไปเห็นค่ะนี่ค่ะ กอเขามาเลยเบเตอร์เลย อันนั้นสีเขียวค่ะสีเขียวอันนั้นก็สีเขียวอันนู้นก็สีเขียวโอ้ยสีอะไรนักหนาก็ไม่รู้ ไปค่ะ งามค่ะเพื่อนๆนี่ แต่ไม่เจอที่อุ้มอุ้มอ่าหินทรายอยู่นะคะเพื่อนๆ งาม ไปค่ะ นี่ค่ะเพื่อนๆลองเปิดดิคะมันจะดีปะ ถ้ามันดีก็เอานะคะโอ้ยงามจังเลยค่ะเพื่อนๆค่ะดู เฮ้ยนาทิ้งตะกร้าไว้ตรงนู้นนะคะเพื่อน เฮ้ย ไม่ได้เอามีดมาค่ะ คิดว่าจะเดินมาดูเฉยๆนี่ค่ะเดี๋ยวหักเอานะคะ พอเลยค่ะกลับเลยไม่ต้องเอานี่แล้วค่ะยอดคะน้าแล้ว <laughs> งาม เดี๋ยวเดี๋ยวตั้งท่าก่อนค่ะ งาม <laughs> สวย สวยขนาดเลยค่ะ หักเลยค่ะ โอ้โหหักไม่ได้ค่ะเพื่อนๆ โอ้โห ลึกค่ะเพื่อนๆค่ะ เดี๋ยวเอาก้อนก่อน ดึงเอาเลยค่ะ หัวมันอยู่ข้างใต้เนาะ โอ้ยหักจะได้ ว้า แล้วก็เปิดไว้อย่างนี้แหละค่ะ โอ้ยไปไปค่ะโอ้ยตะกร้าอยู่นู่นค่ะไกลด้วย <laughs> ว่าจะเดินมาดูนะคะน้ำมันขึ้นค่ะนู่นค่ะเพื่อนๆค่ะไปค่ะเดี๋ยวเราไปสรุปกัน นี่ค่ะพี่อ่ะ <laughs> เพื่อนๆค่ะนี่ค่ะ ผลงานค่ะ พอแล้วนะคะเดี๋ยวน่าจะเก็บตรงนี้อีกสักสองสามยอดนะคะนี่ค่ะนี่ค่ะ สวยจังเลยสีเขียวนะคะ งามงามค่ะเพื่อนๆค่ะ มาสรุปผลงานเลยค่ะนี่นานาจะเอาตรงนี้อีกสองสามยอดนะคะ แล้วก็เมื่อกี้นะเก็บมาตรงนี้แล้วเนาะพอแล้วค่ะมันเต็มตะกร้าแล้วนี่ค่ะได้หน่อสมใจเลยนะคะเพื่อนๆค่ะอยู่ข้างล่างนะ นาเอานี่ เอ้ยกลัวมันหล่นค่ะเพราะว่าตะกร้านะมันล้นเนาะนี่ สวยๆค่ะเพื่อนๆค่ะขาวจั๊วะเลยนี่ค่ะ <laughs> ได้กินสมใจแล้วก็เก็บยอดมันมาหน่อยนึงนะคะแล้วก็ อ่าผัก ติ๋วมากำนึงนอกนั้นผักอย่างอื่นไม่เอานะคะ <laughs> เอาละค่ะเพื่อนๆค่ะนั้นต้องขออนุญาตจบคลิปแล้วเด้อจ้าเพื่อนๆค่ะงามมากเลยทางคะน้าทะเลไปยังไม่สุดหาดเลยค่ะแต่ว่าขี้เกียจเดินละพอละมันเต็มตะกร้าละนะเอาแค่พอกินนะคะเพื่อนๆค่ะฝากบ้านนอกบ้านนา Channel นะคะฝากเป็นกำลังใจให้นะเพื่อการทำคลิปต่อไปเด้อจ้า ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยเด้อค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะว่าจะพาไปดูไปชมอะไรอีกนะคะคลิปนี้วันนี้โชคดีมีความสุขเด้อจ้า สวัสดีค่ะนี่ค่ะเดี๋ยวนาตัด ตรงนี้ให้เพื่อนๆดูอีกอัน นี่ค่ะ งามมากเลย อืม นี่ นี่ค่ะ อันนั้นก็เดี๋ยวเขาแตกขึ้นมาเองนะคะ นี่ โอ้ยหัวนึกโป่งนะเลยบ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะทะเลเงียบสงบวันนี้